ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ
ค่ะ เรามาคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ คาเฟ่กลิ่นอายฝรั่งเศสที่ต้นกำเนิดอยู่ที่ญี่ปุ่น และก็มาเปิดที่ไทยแล้วที่ EmQuartier นะคะ ชื่อ Café Kitsuné เราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าเมนูที่นี่เป็นยังไง แล้วก็ของ branding ต่างๆเป็นยังไงนะคะ
ภายในร้านนะครับก็จะมีสินค้าแฟชั่นต่างๆให้เราเลือกซื้อนะครับ มีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าต่างๆให้เราเลือกดูนะ ก็จะมีโลโก้ที่เป็นรูปสุนัขจิ้งจอกอยู่นะครับ รูปสุนัขจิ้งจอกตัวนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็มีเอามาเล่นกับลายธงชาติไทยด้วยนะครับ ทีนี้เรามาส่วนที่เป็นร้านกาแฟบ้างนะครับ ก็คือจะมีกาแฟชาเขียวโกโก้อะไรต่างๆขายนะครับ รวมถึงมีขนมให้เราเลือกรับประทานด้วย ภายในร้านเนี่ยจะไม่ได้มีที่นั่งเยอะนะครับ แต่ว่าเขาจะจัดโซนนอกร้านเนี่ยให้เราออกไปนั่งได้นะครับ แล้วก็มีมุมกับป้ายร้าน Café Kitsuné ที่ใครมาก็ต้องมาแวะถ่ายรูปนะครับ แบบนี้เป็นต้น
ค่ะแก้วแรกของเรานะคะ แก้วพลาสติกแก้วแรกของเรานะคะยูจิฟรีซยูสุนะคะ ชาเขียวจากเมืองยูจิของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มี sparkling แล้วก็มีความยูสุนะคะ แก้วที่สอง basic ของลุงมานะคะคือลาเต้และของเราเองมัทฉะเป็นเมนูเจ้าประจำที่เราชอบกินของที่นี่นะคะ แล้วก็มี lemon cake ด้วยและ shortbread เป็นตัวโลโก้ของที่นี่คิตสึเนะนะคะ เป็นสุนัขจิ้งจอกน้อยน่ารักนะคะ ทานเลยค่ะ ค่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการแวะ Café Kitsuné คาเฟ่น้องใหม่นะคะที่ EmQuartier นะคะ ใครอยากจะมาชิม แนะนำให้ชิมพวกชาเขียวนะคะ ถือว่าดีมาก ซึ่งเราลองมาหลายหลายที่แล้วนะคะ หมายถึงว่าทั้งที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่นี่นะคะ ชาเขียวมาตรฐานเดียวกัน แนะนำเลยค่ะ ทั้ง base นมหรือ base sparkling นะคะ ดีทั้งคู่ ถ้ามานี่แวะมาชิมชาเขียวนะจ๊ะ สายชาเขียวแนะนำเลยจ้า ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ